เฮ้ยน้อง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 
ครับพี่
น้อง
เฮ้ย โอ้ย พี่เป็นใครเนี่ย
พาตกใจเลย
ผมเป็นผู้จัดการร้านครับเรียกผมเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่พี่จะเรียกเด็กเสิร์ฟ
อ๋อเรียกเด็กเสิร์ฟ
ครับผม
เออ
เอ้าเน่งเน่งไป
น้อง
มานี่มานี่มานี่
ครับรับอะไรดีครับ
พี่เหรอ
เออ
มีอะไรกินบ้างน้องเอ้ย
เอาอะไรซ่าๆมากินหน่อยไหมครับ
เออ
เอ้ยมานี่ดิ
ครับ
ไม่ใช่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 
อ๋อ
น้องเอามานี่ มานี่มานี่ ช่วยไปเรียก เด็กเสิร์ฟคนนั้นนะมาหาพี่หน่อยดิ
เอ้าเมื่อกี้น้องเขาเดินออกมาไม่เรียก
ฮะมีอะไรปะ ให้น้องไปเรียกเด็กคนนั้นมาหาพี่หน่อยดิ
ได้ครับเด้ง มานี่ เดี๋ยวมึงดูแลตัวนี้ให้ดีเลยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีเรื่องมีราวนะ ตัวอื่นมึงจัดไปเลยนะไอ้ตัวนี้เดี๋ยวกูเอง จะตบให้ร่วงเลยมึงเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมึงเอาตรงนี้เลยไหมล่ะ
ใจเย็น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 
เอาเลยไหมล่ะ
ใจเย็น
ชีวิตมึงกูก็ซื้อได้อืม
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
มึงเอาไหม
ใจเย็นใจเย็น
ชีวิตมึงกี่ล้าน มึงเอาตังค์เนี่ยไปขีบจมูกมึงดีกว่า จมูกมึงมันบาน ฮะ ไป
ใจเย็น
ฮะ
พี่เมาแล้วพี่ผมขอโทษครับ
ใจเย็นใจเย็น
เออ
ใจเย็น
ผมขอโทษผม
เอ็งอย่ามาสัว
ผมขอโทษจริงๆ
อืม
ผมไม่ได้ตั้งใจ
เอ็งอย่ามาสัวมึงอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยนี่เพื่อนเรา
เฮ้ยจานโทษทีเอาตังค์ไปหาหมอเว้ย
เฮ้ย
โอ้โหแจกอย่างเดียว
ถ้ากูไม่เห็นแก่เงินกูต่อยมึงนะเนี่ย
เราชื่ออะไร
ผมเหรอฮะ
ไม่ใช่ไอ้นุ้ยอะชื่ออะไร มาเน่มาเน่มาเน่ นี่ก็ส่งความฮาให้ตลอดนุ้ยพี่ปั้นน้องตลอดเวลาเราชื่ออะไรอะ
เอ่อ ประสบครับ
ประสบอุบัติเหตุ
อ้าว
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าพี่ถามว่ามันใช่ชื่อนี้หรือเปล่า
ทำไมไม่รอให้เขาเล่นก่อนล่ะ
ไม่ใช่คือพี่ถามไงว่าใช่หรือเปล่า
ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
โอเคใช่
เน่งปิดร้าน ปิดร้านเน่ง
โอเคครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดทำไมฮะ
ปิดร้านก่อน ปิดเลยนะล็อกเลยนะ
ล็อกนะพี่
จะกลับแล้วเหรอ
ครับ
อ่าเคลียร์พี่แป๊บนึง อ่ะบอกชื่อตลกตลกมา แล้วจะปล่อยกลับ
พอดีผมเมาแล้วฮะ
นี่
พอดีผมเมาแล้วผมผม
ชื่ออะไรชื่ออะไรเรา
อะไรฮะ
ชื่ออะไร
อยากได้เงินเท่าไหร่อ่ะ
นี่กูมีนี่สองปึกนี่นี่เอาไปคืนไปชื่ออะไร
ชื่อเล่นเหรอ
ชื่ออะไรตลกตลก
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อจริงชื่อจริง
มึงตลกกับกูเหรอ
ไม่ใช่ตลกผมพูดจริงๆ
ชื่อจริงชื่ออะไรแล้วชื่อเล่น
ชื่อจริง ชื่อเล่น
อะไร นี่อะไร
ชื่อเล่นชื่อเล่นไง
ไปไปงั้นกลับเลย
อะ
ออกไปได้แล้ว
เขาช่วย
ไปออกไปได้แล้วออกไป
ผมกลับช่วยไหมเนี่ย
ออกไปแล้วไม่ต้องมาอีกเข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่ต้องมาอีกเข้าใจไหม
ฮะ มึงจะตีมึงก็ตีไปเลย
อืมไปไปเดี๋ยวอะไรอะไร ไม่ตลกออกไป
ฝากไว้ก่อนนะ ไอเด็กพวกนี้เนี่ย
หักให้
ตามมาทำไมเนี่ย
ออกไปที่จะปิดร้าน
เฮ้ย ไปตรงนู้นก็ได้มันมีรีโมทอยู่
ไป
ฮะ
ไป
ไป โอ้โห
ไปได้แล้ว